ไปดูเรื่องที่โหเป็นข่าวที่มีภาพวิจารณ์กันเยอะมากของการจ่ายยาผิดของโรงพยาบาลให้กับเด็ก
ค่ะ
10 ขวบ
ไม่น่าเกิดขึ้นอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ
ค่ะ
เป็นคุณแม่วัย 35 ปีชาวบุรีรัมย์เนี่ยมาโพสต์ให้อุทาหรณ์ครับว่าโรงพยาบาลจ่ายยาผิดทำให้ลูกชายของเขา10 ขวบนั่นเองฮะกินยาไปถึง
ค่ะ
14 เม็ดแล้วน้องหลับยาวๆไปเลยฮะ
ค่ะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะคะที่ชื่อว่าคุณสุพัฒน์วงดีค่ะโพสต์ภาพลูกชายขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพร้อมข้อความที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนะคะบอกว่าลูกชายกินยานอนหลับไป8เม็ดค่ะรวมถึงยาลดความดันและอื่นๆรวม14เม็ดซึ่งขณะนั้นนะคะยายเนี่ยเป็นคนเฝ้ายายของน้องเป็นคนเฝ้าไข้อยู่แล้วก็ถามพยาบาลก่อนแล้วว่าต้องกินทั้งหมดนี่เลยเหรอ จึงได้คำตอบว่าหมอบอกว่าต้องกินทั้งหมดทำให้ลูกชายของตัวเองเนี่ยหลับยาวเลยนะคะตั้งแต่บ่าย 3จนถึงขณะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่โพสต์ นี้ถูกแชร์ออกไปทำให้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากผู้สื่อข่าวไปสอบถามนะคะคุณแม่ก็คือนางสาวสุพัฒน์นะคะให้ข้อมูลว่าลูกชายของเธอเนี่ยเป็นโรคไตค่ะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ละวันแพทย์จะจ่ายยาครั้งละ6เม็ดซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันที่5ที่ลูกชายอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้ให้ยายเนี่ยของหลานเป็นคนเฝ้าจากนั้นช่วงบ่าย 2ตัวเองได้กลับไปหาลูกชายนะคะแต่ก็เห็นว่าหลับสนิทแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่นเลยจึงถามยายยายก็บอกว่าลูกกินยาไป14เม็ดแล้วก็วันต่อมาเนี่ยเห็นเตียงข้างๆดูแล้วผิดสังเกตค่ะจึงทราบว่าเตียงข้างๆที่อยู่ติดกันเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานรวมถึงเลิกเหล้ากระทันหันนะคะจึงเกิดอาการแบบเหมือนคลั่งอ่ะเพราะว่าไม่ได้รับยาคาดว่ายาเนี่ยเป็นของเตียงข้างๆหรือเปล่าที่เอามาให้ลูกชายของเธอกินกระทั่งกลับไปถามแพทย์อีกครั้งแพทย์ยอมรับว่าจ่ายยาผิดเท่ากับว่าลูกชายของเธอเนี่ยกินยาของตัวเองไป6เม็ดแล้วก็กินยานอนหลับของเตียงข้างๆไปอีก8เม็ดค่ะ แต่หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปลูกชายก็ตื่นขึ้นมาซึ่งผู้โพสต์เนี่ยยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้ต้องการเอาผิดแพทย์นะแต่ว่าต้องการที่จะเตือนแล้วก็ฝากให้คิดว่าหากจ่ายยาผิดในลักษณะนี้อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงถึงกับชีวิตเธอได้เห็นกับชีวิตของคนไข้ได้นะคะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่โรงพยาบาลค่ะพบว่าเด็กตอนนี้รู้สึกตัวดีนะคะแล้วก็ยังมีอาการมึนงงอยู่เล็กน้อยค่ะซึ่งแม่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดทีมแพทย์พยาบาลเข้ามาพูดคุยชี้แจงกับคุณแม่นะคะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านของแพทย์ที่ทำการรักษาค่ะก็ยืนยันว่ายาที่เด็กกินเข้าไป14เม็ดเนี่ยเป็นยานอนหลับนะคะที่ทำให้หลับนานขึ้นไม่มีผลข้างเคียงใดๆและเป็นยาของเตียงข้างๆที่เป็นผู้ป่วยโรคพิษสุราเรื้อรังจริงๆ ซึ่งก็ยอมรับว่ายาตัวนี้เป็นยาที่กล่อมประสาททำให้สงบหรือว่าหลับลง
โอ้
เบื้องต้นเนี่ยก็ทำความเข้าใจกับแม่ของเด็กแล้วส่วนเรื่องจะเยียวยาอะไรยังไงหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผู้บริหารพูดคุยกันไปฟังเสียงของคุณหมอผู้ที่ทำการรักษากันค่ะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยปกติคุณแม่เนี่ยคือเด็กคนนี้เขานอนมาได้ประมาณสัก6-7 วันแล้วฮะพอดีวันที่เกิดเหตุน่ะดันเป็นการเปลี่ยนเวรก็คือแม่เขาไม่อยู่แม่เขาไปอยู่บ้านแล้วเขาให้ยาคุณยายน่ะมาเฝ้าแทนเพราะฉะนั้นคุณยายก็จะแบบ บางทีก็อาจจะไม่รู้ว่าการเป็นไปของโรคเป็นยังไงยาที่น้องควรจะได้กินในแต่ละวันเนี่ย มีขนาดหรือปริมาณเท่าไหร่
อืม
คุณยายเขาอาจจะสับสนตรงนี้ได้
น้องหลับไปนานไหมกี่ชั่วโมง
ประมาณ9:30แต่ก็ตื่นช่วงสายแต่ก็ตื่นมาแบบงัวเงียแล้วก็นอนต่อ
ครับแล้วน้องเขามาอยู่ที่โรงพยาบาลที่กี่วันละ
โอ้ยไม่ได้นับเลยจ้ะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แต่ว่าเขาจ่ายยาผิดไปตอนไหนฮะเมื่อวาน
เมื่อวานจ้ะ
อืมโทษนะครับในส่วนของพี่เองติดใจการรักษาของโรงพยาบาลไหม
หนูไม่ติดใจดอก <chuckles> เขาก็
ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไร
จ้ะเพราะว่าเขาก็ดูแลลูกเราดี